สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอนัดชนอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้นะคะ แม่หมอก็จะมาอ่านไพ่ สุ่มพลังงานเกี่ยวกับ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณ มาดูกันค่ะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้แม่หมอ แล้วก็ ทำใจให้สงบ และรอฟังคำตอบของคุณนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ <laughs> คุณจะ รอฟัง คำตอบอะไรอยู่ ขอให้คุณ ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ อธิษฐานจิต ถามคำถามที่คุณอยากรู้ เพียงหนึ่งคำถาม แล้วนางฟ้า จะตอบคำถามนี้ให้คุณค่ะ ขอให้ พลังงาน ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ ขอให้การพบเจอคลิปนี้ของคุณ ทำให้คุณได้รับคำตอบที่รอคอยนะคะ แม่หมอนัดชนขออนุญาตเป็นตัวแทน ส่งผ่านคำทำนายนี้ และนางฟ้า อยากจะบอกกับคุณว่า You ready? ไม่ว่าตอนนี้คุณจะ กำลัง สงสัย หรือรอคอยอะไรอยู่ คุณกำลังจะลงมือทำ บางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไร นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่า คุณพร้อมแล้ว คุณสามารถลงมือทำได้เลย สิ่งที่คุณรอคอย กำลัง จะเข้ามา และเป็นไปตามที่คุณปรารถนาต้องการแน่นอน นางฟ้ามาให้พลังกับคุณ ขอให้คุณโชคดี กับทุกเรื่องในชีวิต แม่หมอนัดชนขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ และขอให้คุณ มีความสุขสำเร็จสมหวังในชีวิตที่ปรารถนานะคะ นัดชนคอนเฟิร์ม